สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเป็น vlog ไปส่งของไปต่างประเทศอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะส่งกับ Fastship นะฮะ สินค้าเป็นล้ออะไหล่นะครับจะส่งไป อเมริกานะฮะ นะก็มาทำ vlog ให้ดูนะครับว่า เราคำนวณค่าส่งแล้วเนี่ย แล้วก็ส่งราคาไปให้ลูกค้าเท่าไหร่ แล้วก็ลูกค้าพอใจไม่พอใจนะฮะในการ ค้าขายกับต่างประเทศ นะครับ เมื่อวานที่ลองคุยกับ Fastship เนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยผมคุยกับ Fastship ที่สาขาที่รู้จักกันก่อนนะครับ ก็ คุยกับเขาว่าเราเนี่ยต้องเตรียมอะไรไปบ้างอะไรยังไงนะฮะเบื้องต้นเลยที่คุยกันนะฮะก็เกี่ยวกับเรื่องของอะไร สินค้านะครับของผมจะเป็นล้อแม็กอย่างนี้นะครับผมก็ป้องกัน protect อีกแบบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวทาง Fastship เนี่ยเขาจะมีกล่องบริการนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นฟรีกล่องนะฮะ ก็ประมาณนี้นะแล้วก็เตรียมเงินอย่างเดียวนะครับก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับล้อไปอเมริกา ซึ่งเมื่อวานผมลองชั่งเนี่ยกับ ลองคำนวณกับเขาเล่นๆนะฮะเพื่อหาค่าราคาถูกที่สุดนะครับก็จะเป็น ล้อเนี่ยสินค้าเนี่ยจะเป็นขอบ 18 นะครับ ขนาดก็จะเป็น 50 คูณ 50 นะครับความสูงของผมเนี่ยมันจะเป็นกว้าง 8 หลัง 9 นะฮะก็จะเป็น 22 กับ 25 เซนนะครับที่วัดได้ น้ำหนักเนี่ยอยู่เฉลี่ยอยู่วงละ 10 โลนะครับ ก็ประมาณนี้นะแต่เมื่อวานเนี่ยผมลองให้เขาคิดให้ เป็นกล่องละก่อนก็คือล้อละวง นะครับอยู่ประมาณตกประมาณ 6,000 กว่าบาทหรือ 7,000 นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทางนี้ก็เลยมาคุยกับเขาว่าพี่ครับมันมีอันไหนที่มันถูกกว่านี้ไหม ซึ่งมันผลออกมาเนี่ยก็คือ ที่คุยกับเขานะครับส่วนใหญ่เลยเนี่ยถ้าจะเอาแบบประหยัดเนี่ยน้ำหนักต้องไม่เกิน30 โล นะครับขึ้นไปเอ้ยไม่ต่ำกว่าต้องพูดว่าไงดีไม่ต่ำประมาณไม่เกิน30 โลนะครับ ถึงจะประหยัดที่สุด นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าแพ็ควงละ2กล่องละ2วงนะฮะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ย ประหยัดตังค์แล้วก็ประหยัดตังค์เราด้วย เราก็ต้อง save cost เรื่องของค่าขนส่งด้วยนะครับ ไม่ว่าเมื่อวานผมลองเช็คหลายที่มากก็ ราคาเอาเรื่องอยู่นะฮะ ตกประมาณถูกสุดเนี่ยก็จะมีของ DHL เหมือนกัน DHL ก็จะอยู่ประมาณกล่องละ 13,000 กว่าๆนะครับ อันนี้เป็นของ Fastship เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงว่ามันต้องแพ็คมันต้องชั่ง อะไรอีกนะครับเดี๋ยวมาดู อีกทีนึงว่า การส่งของเนี่ย ที่ไปอเมริการอบนี้จะโดนค่าส่งกี่บาทนะฮะเอาไว้เป็นประสบการณ์พ่อค้าใหม่ๆแล้วกันนะครับที่เราขายอะไหล่รถผ่านFacebook หรือ IG หรืออะไรต่างๆเนี่ย เราจะได้คำนวณกับฝรั่งได้นะฮะ แล้วก็อันนี้มันเป็น vlog ของ เรื่องของ PayPal ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ปกติใช้ Western Union นะครับแต่ลูกค้ามีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมก็เลยบอกลองบัญชี PayPal เดี๋ยวจะมาเล่าบัญชี PayPal ให้อีกทีทีหลัง นะครับว่าในการซื้อขายกับ PayPal เนี่ย ผมว่ามันเรื่องเยอะมากนะแล้วโดนหักภาษีเยอะมาก นะครับ ซึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเล่าสู่ EP หน้าแล้วกัน นะครับก็มาทำ vlog ให้เพื่อนดูเฉยๆว่าการส่งของไปต่างประเทศนะสำหรับพ่อค้ามือใหม่นะครับที่อยากส่งของไปต่างประเทศนะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวเรา warp ไปที่ Fastship เลยแล้วกันขอบคุณครับ แพ็คแล้ว คือเอาแต่ล้ออย่างเดียวนะ แล้วให้พี่เขาแพ็คให้ ต้องทำเป็นแบบ YouTube ให้เขาดูเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โห อันนี้ของลูกค้าที่ส่งมานะครับ ของมาช่วยก็อัดวิดีโอหมดเลย
อืม
แล้วแบบ ของที่ส่งมาช่วงหลังมีขาดเยอะมากเลยอ่ะ แบบทางร้านต้องแบบช่วยอัดวิดีโอตลอดเลย เคยเจอสองอันแบบเหมือนตอนแรกเขาจะไม่ยอม
ครับ
แต่เราบอกเอ้ยเรามีวิดีโอ
เพราะช่วงนี้เจอแต่แปลกๆ ถ้าไม่มีหลักฐานไม่มี tracking number PayPal ก็ไม่โอนตังค์ให้นะพี่
อ๋อ อ๋อแต่อย่างเงี้ย tracking จะได้เป็นวันพุธนะฮะ
ได้ครับ
เพราะว่าของเราจะส่งให้วันอังคาร วันอังคาร อ๋อของส่งอาจะเขา tracking จะได้เย็นวันอังคารนะครับ
ได้เขามาติดวันหยุดยาว
เดี๋ยวตัวเนี้ยเราทำกล่องเสร็จเดี๋ยวเราต้องโมนะครับเหมือนที่เมื่อวานแจ้งไปว่าพยายามให้แบบว่ามันได้อยู่ที่53อ่ะ
ครับครับ
ต้องพยายามให้ได้พอดีแต่เดี๋ยวลองดูขนาดจริงครับ ต้องโมแบบให้มาได้5 3ข้างบนเอานี่แล้วพับลงแล้ว เอาอันทับเอา ไม่ได้53โอเค ได้ ต้องโมได้แค่53 ต่อยอด
กล่องแรก
เอาเปลี่ยนไว้สีเขียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย เอาตรงนี้อันนี้แน่นไป ไม่เป็นไร เข้าติดตรงนี้ มาสบายเลย โอ้ใส่เยอะเลย
สวัสดีครับ ก็ไปส่ง Fast Tag เสร็จแล้วนะครับ ยอดก็อยู่ประมาณกล่องละประมาณ 13,184 บาทนะฮะเป็นของ Fastship จะให้บิลมา ticket นี้ นะครับ แล้วก็เอา ticket เนี้ยหรือ tracking number เนี่ย เอาไปใส่ใน ข้อมูลของ PayPal นะครับ ว่าเราเนี่ยได้มีการทำ รายการส่งแล้วนะครับ เป็น เขาจะขึ้นมาเลยว่าให้ ส่งขนส่งอะไร แล้วก็ เลขที่ใบเสร็จ นะครับ ให้กรอกเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะ เพราะว่าผมตัดต่อยังไม่เก่งนะครับ ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ ส่วนวันนี้ผมได้ลดมาอีก 3% นะครับเพราะว่าไปส่งที่ ของเขามานะครับ ไปส่งที่สาขานะครับ ก็ของผมเนี่ยต้องเล่าให้ฟังหน่อยก็ขนส่งนะครับ จะไป ส่งได้วันที่อังคาร นะครับ เพราะว่าวันที่ 23 เป็นวันชดเชย วันหยุดวันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ 24 นะครับ เป็นวันหยุดชดเชยนะครับ ก็เลยจะต้องอาจจะนำส่งจากสาขาไปที่ศูนย์ใหญ่เนี่ย ประมาณวันที่ 25 นะครับ ที่คุยกับพี่ที่สาขาเคหะร่มเกล้านะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ใช้ค่าใช้จ่ายต่อกล่องก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราส่งไปอเมริกานะฮะ แล้วก็ยังไงฝากทุกๆคนนะครับ ในการที่เราคิดค่าใช้จ่ายนะครับ ควรมีเปอร์เซ็นต์เผื่อไว้นิดนึง แต่ข้อดีของ Fastship คือนะครับเขาสามารถแพ็คกล่องให้เลยนะครับ โดยที่เราเอาแต่สินค้าไป นะฮะ เดี๋ยวเขาจะมีบริการแพ็คให้อะไรอย่างดีนะฮะ ส่วนค่าใช้จ่ายผมมองแล้วอาจจะถูกนะครับ ถูก ไม่มากก็ได้เท่ากับประมาณ DHL นะครับ แต่จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับ ปริมาณ หรือไซส์ของกล่อง นะครับ ในที่นี้ นะ กล่องด้วยน้ำหนักด้วยนะครับ ต้องคิดเป็น2ปริมาตรนี้นะครับ ซึ่งค่าคำนวณค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ยเป็นคอมเลย หรือถ้าเราสะดวกเนี่ยเราลองกดที่เว็บ Fastship ก่อนนะครับ แล้วก็ลองคำนวณสินค้านะครับ ว่าน้ำหนักเนี่ยต่อกิโลเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ใช้กล่องแบบไหนนะฮะ ใช้กล่องแบบไหนส่งนะครับ ความสเปคของมันเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าไปว่าอย่างกรณีที่เราส่งไฟเลี้ยว AE86 ไปเนี่ย ไปไอร์แลนด์เนี่ยไปรษณีย์คิดแค่ 1,300 นะครับ Fastship คิดผมมา 2,100 ซึ่งก็ แพงไปหน่อยไม่หน่อยเยอะเลยนะครับเกือบ 1,800 กว่าบาท นะอันนี้ก็เลยมาแชร์ข้อมูลให้ฟังนะฮะมาฝากไว้ทุกคนว่า เป็นแนวคิดแล้วกันนะฮะในการคำนวณค่าขนส่งถ้าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมก็แนะนำ มันมีหลายเจ้ามีหลายซัพพลายเออร์นะฮะ ก็ลองดูแล้วกันแต่เบื้องต้นในการคิดค่าขนส่งควรที่จะเข้าจากเว็บไซต์ นะครับโดยการคำนวณก่อนนะครับเมื่อวานผมก็ลองคำนวณของ DHL เหมือนกัน ก็ราคาไม่ได้หนีกันนะครับก็ผมสะดวกของ Fastship มากกว่า เลยส่งขนส่งของ Fastship ให้ก็เดี๋ยวมาอัปเดต วันที่ ลูกค้าได้ถึงมือแล้วนะครับ เกณฑ์ที่ผมถามนะครับของส่งวันจันทร์วันอังคารนะครับ ได้รับน่าจะไม่เกิน 3-5 วันก็อาจจะเป็นถึงวันศุกร์ที่28หรือเสาร์ที่29ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ก็อันนี้มารีวิวเล่าสู่กันฟังนะสำหรับพ่อค้ามือใหม่นะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันที่เพิ่งหัดทำนะครับที่ส่งออกต่างประเทศหรืออะไรต่างๆนะถ้าทุกคนสนใจนะครับก็เอาเป็น case study ของทุกๆคนด้วยละกัน นะครับมันไม่ได้ยากแต่บางอย่าง ของกฎของ PayPal มันค่อนข้างเยอะเยอะเยอะมากเยอะจริงๆเมื่อกี้ผมลองกดแล้วก็ไม่สามารถเบิกเงินได้นะครับสินค้าที่เขาโอนตังเข้ามาเนี่ยอยู่ประมาณ 61,000 โดนภาษีไป 2,800 นะครับเกือบ 3,000 ซึ่งส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็น Western Union เนี่ยแทบ น้อยมากนะครับส่วนมาโดนค่าภาษี ไม่ใช่ภาษีดิ ค่าธรรมเนียมนะครับเรียกค่าธรรมเนียมดีกว่านะฮะก็ อย่างที่บอก ขายของยอด 61,000 นะครับซึ่งเรา ก็ความผิดเราด้วยเราไม่ได้บอกเราไม่ได้แจ้งลูกค้าเรื่องของค่าธรรมเนียมเนาะ ก็เลยไม่เป็นไรเราโดนหักไปเรายอมเอาเราลูกค้าดีกว่านะครับก็เป็น case study ที่ส่งล้อหรือสินค้าชิ้นใหญ่เนี่ยไปอเมริกา นะวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง ก็ประมาณนี้ถ้าใครติดขัดอะไรนะครับอยากให้ผมช่วยยังไงโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะช่วยนะครับ ว่าอะไรที่มันเป็นความรู้เราควรที่จะแบ่งปันนะครับ เพราะว่า เป็นพ่อค้าเนาะเราต้องช่วยกันครับผมก็ประมาณนี้นะก็ยังไงถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บริมด้วยนะครับผม นะยังไงถ้ามี vlog ดีๆหรือ สินค้าดีๆก็จะอัพ YouTube บ่อยๆหน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็ จะเป็นอะไหล่รถซะมากกว่านะครับแล้วก็เป็นที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็น vlog ทั่วไปนะครับให้ความรู้ ให้ความช่วยเหลือคนแล้วกันนะก็เป็น และเรียกเป็นวิทยาทาน นะครับ ในการที่เราจะก้าวไปใหม่เนี่ยอย่างผมก็เป็นพ่อค้ามือใหม่ นะครับ ในการส่งออกต่างประเทศเนี่ย ผมก็อยากแชร์ประสบการณ์ของผมให้ทุกคนฟัง นะครับ จะได้ ทุกๆคนจะได้กล้าคุยกับลูกค้า จะได้กล้า ที่จะขายสินค้านะครับ เพื่อให้มันเป็นออกต่างประเทศนะครับ ได้มีรายได้ที่เข้ามา จุนเจือเราด้วยนะครับ จะทำกำไรได้ส่วนหนึ่งด้วย นะครับ แต่เวลาคุยกับลูกค้าก็ฝากนิดนึงแล้วกันให้ คุยให้รอบคอบนะครับ แต่แนะนำว่า PayPal ไม่ work สำหรับคนไทย นะครับ มัน ถ้าผมพูดถึงมันก็เป็นข้อดีของผู้ซื้อ ไม่ใช่ผู้ดีของผู้ขาย ไม่ใช่ข้อดีของผู้ขาย ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่ามันเบิกเงินนี้ยากมากนะครับ อย่างยอดมัน 61,000 แค่โดนหัก 3,000 ก็เหลือ 58,000 58,000 เสร็จเขาโอนเหมือนโอนมัดจำมาให้ประมาณ 10,000 นะครับ ก็เลยอีก 40,000 กว่าบาทมันไม่สามารถเบิกได้เลย นอกจากลูกค้ารับของ พอรับของเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะ transfer โอนมาให้อีกประมาณทั้งหมดยอดทั้งหมดนะครับ ถึงจะโอนกลับเข้าบัญชีไทยได้ นะครับ มันก็เหมือนการซื้อขายในของ Lazada ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่คือคำอธิบาย พูดให้เห็นพูดเขาเรียกอะไร พูดให้เห็นภาพรวมแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้ายังไงสงสัย อะไร โทรเข้ามาคุยก็ได้ครับ เบอร์โทรนะฮะ 082-076-3232 นะฮะ แต่ถ้าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นสินค้าชิ้นเล็กเนี่ย หรือชิ้นใหญ่เนี่ย ถ้าชิ้นเล็กผมว่าไปรษณีย์สะดวกกว่า นะครับ ราคาอาจจะถูกกว่า นะครับ ถ้าเป็นของชิ้นใหญ่ของชิ้น ขนาด 30 เซนแต่น้ำหนักไม่เกิน 1 กิโลเงี้ย ผมว่า ไปไปรษณีย์ดีกว่า น่าจะถูกกว่า Fastship นะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe บริมด้วยนะฮะ กดกระดิ่งให้ผมด้วย เดี๋ยวถ้ามี อะไรอื่นๆเนี่ย อาจจะมาอัดให้ดูอีกนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น วิทยาทานนะครับ ว่าเราทำอะไรบ้างใน1วันในการส่งของไปต่างประเทศนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คงไม่ได้คุยอะไรเยอะแยะ ก็ ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ